ก็ถีบออก
โอ้ โอ้ยกัดเฉยเลย
สเต็ปนี้สวยงาม
คนมันจะกัดอะ
ตาย
โอ้โห กัดก็เหมือนเย็นอ่ะ
ขวาขวา ขวาแบบว่าโดนมา
โอ้โห
ว่าแล้ว
โดนไปกิน
ว่าโดน
โอ้โหดักอย่างนี้อ่ะ
ว่างน้ำกันได้
เวลาตีเนี่ยปลาแต่ละตัวนะครับบางน้าบางท่านถามมา ปลาแต่ละตัว เราดักยังไงนะโอ้ ครับก็ สวัสดีที่อ่าง เก็บน้ำแม่สูงนะครับ ยามสายตอนนี้อากาศร้อน เรามาตีจิบด้วยเหยื่อปลั๊กกัน แบ็คดิฟ ไปตามชมกันเลยจะมีผลงานให้ชมหรือเปล่า วันนี้มาสาย ไปเหยื่อปลั๊กกันดีกว่า อยู่ตรงไหน
กว่า
แถวป่านี่นะ
สโนว์นี่ก็เดียดเลย2 3 2 3ขึ้นสลับกัน
เนี่ยนะ เฮ้ยเมื่อกี้อ๋อมันขึ้นหัวออก
ออกทุกตัวเลย ตัวนี้ก็ซ้ายนะ
ตาย
ดักซ้ายหน่อยดิ
ตาย ตายตัวนี้นี่
ซ้ายทุกตัวเลยว่ะ
หัวมันออกป่านะแต่ตอนเย็นหัวขวา
ซ้ายทุกตัวเลยมอง ถีบออก มันก็ถีบออก
ที่บอกกันหมดเลย
นู่นมันก็ถีบออก
ดักดีไหมเนี่ย
เอาหอยอีก
โอ้ โอ้ยกัดเฉยเลย
สเต็ปนี้สวยงาม
คนมันจะกัดอะ ทีอย่างนี้มันก็กัด โอ้ย ไง โอ้
โหดเกิน
โหปลามันจะกัดอะตีอย่างนี้มันก็กัดนะ โอ้ขาเลย โอ้สวยด้วย
เอามิดนะ
อมเลย เรียบร้อย หนึ่งโบก โอ้โห ผมรีบ speed นะเหยื่อปิ้นขึ้นน้ำปุ๊บกดลงไปทิ้ง เรียบร้อย โอ้โหมันจิบไกลตัวนี้ดักไกลหน่อย นี่ผมดักประมาณ เกือบวานะครับ ประมาณเมตรกว่า นี่เลย คัน G-Max Wolf เบส12 25น้ำหนักเบาๆเส้นเทพๆนะครับ เร็วๆนี้พบกัน แล้วก็ลอก G-Max กัปตันนะครับ สาย PE G-Max ทัก8 +1 PE 3แล้วก็ฟูโรคาร์บอน 100% ของ G-Max มาดูไซส์กัน โอ้โห ใครจะไปคิดว่ามันจะกัด <laughs> ปลาอะไรมัน โอ้โห คือโอ้โหตีบอกตรงเลยตีอ่อนมากเมื่อกี้นะ ตีพอดีแต่ว่า speed ปุ๊บเหยื่อมันขึ้นน้ำนะครับ เพราะว่าเรารีบเกินไป เดี๋ยววนแป๊บนึง นี่ตัวนี้ แต่มันจะย้อนแสงนะ จะเห็นไม่ชัด มาดูการกัดเหยื่ออะไร โอ้ดูไปเกี่ยวสวิงพันเต็มเลย นี่ โอ้โห กัดขอหน้าด้วยเนี่ย
โต้ลองทำงี้ดู ไม่น่าเหลือพันกัน
ฉีกหมดเลยเนาะ นี่นะครับ กัดเหยื่อตัวนี้เลย แบ็คดีฟ แข็งแรงทนทาน ใช้นานใช้ทนนี่ต้องแบ็คดีฟนี่เลย ตีปลาจิบ ปลาคอก ได้หมดนะครับ โอ้โหพันไม่ไหวเลย นี่ นะ แบ็คดีฟฝากผลงานไว้ด้วยครับ ดูสายป่ากัน ปลาไซส์ประมาณ2 โลกว่า โอ้โห ไซส์กำลังสวยเลยครับ สุดยอดกับปลาจิบ เหยื่อปลั๊ก มีติดกล่องไว้ไม่ผิดหวังสำหรับแบ็คดีฟนะ โอเค เดี๋ยวถ่ายภาพนี่ก่อน
ใจอยากจะได้ลอกไฟฟ้าตีไปปั๊บกดไฟ speed มาเลยวีดฟูด
เท่เกินนี่ก็
นะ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 นี่ขวาขวา หัวแหลมมันผมว่าโดนว่ะตัวเนี้ย
โดน
นอนแล้ว
โดนจริง
ผมว่าโดน
โอ้โหดักอย่างนี้อ่ะ โอ้โห
ปลามันผมเห็นการจิบแล้วมันต้องโดนอ่ะ
โอมแมงมิด โอ้โหแม่งโคตรโหดอ่ะ ผมแมงมิดเลยอะ
ว่าแล้วมันต้องโดน
โอ้ไซส์สวยวะ โอ้ออกมาแล้วเหยื่อ เห็นสวิงมึงจะ นั่นอย่างเดียวเลยเหรอ
เอาอย่างงั้นนะ
โอ้โห เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้ม
สวิงขาด
เขาดิ้นจนสวิงจะขาด สุดยอด เต็นท์เทพ G-Max Wolf คันนี้มีไว้ไม่ผิดหวังครับ โอ้โหกึ๊บเลย เนี่ย คนหลังบอกผมว่าโดน โดนจริงๆครับนี่ลอก G-Max กับตัน สาย PE G-Max ถัก861 PE 3 สายฟูโรคาร์บอนของ G-Max ครับฟูโรคาร์บอน 100% 60 ปอนด์ ดูเหยื่อกันนี่ โอ้ เสียงมันได้ แบ็คดิฟ โอ้ดูไซส์เดี๋ยวดูไซส์ ไซส์สวย ตัวนี้ดักประมาณ เมตรเดียวนะครับ โอ้โหเมื่อกี้มันอมไปมิดเลยนะ
อืม
<laughs> อมไปมิดตัวสุดยอดอ่ะ
กดอย่างยาก
ปลดอย่างยาก นี่เดี๋ยวนะ สวิงมันถี่จะปลดยากหน่อย สวิง มีใครจะสนับสนุนสวิงบ้างไหมครับ <laughs> สวิงนี่รู้สึกว่าจะพังบ่อยมากเลยสวิง
เดี๋ยวผมซื้อยอให้ครับ
โอ้ จะซื้อยอให้เลยเหรอ อ๋อจูงเข้ายอเลยใช่ไหม
งัดปะ จุกเข้ายอยกเลย
ยอ นี่ ยังจะวนกลับไปติดอีก อันตรายนะต้องค่อยๆปลดเวลาปลดนะครับ เพราะเบ็ดทางเนี่ยเป็นอะไรที่อันตราย นี่เลย ของมันต้องมี แบ็กดีฟไทยแลนด์ สุดยอดครับปลาจิบ แดดแรงๆแบบนี้ต้องนี่เลย สุดยอด เสียงมันเล้า ฝากผลงานไปด้วยครับ ปลาจิบ โอเคเดี๋ยวชมแต้มต่อไป
ขึ้นมาปากเรือ
เกาะมา เกาะมาดิเกาะ นี่ ผีเสื้อ โอ้โห สุดยอด เอา มีแรงแค่บินไว้นะ พักไว้ก่อน ไม่ต้องทะลึ่งบิน <laughs> ลงน้ำอีกนะ ผีเสื้ออยู่ตัวเดียวนะ อยู่ที่เดิมเอง
ตาย
โอ้โหบอก กัดสะดุ้งไอ้เซนน่ะ สุดยอด
เหม็นจิบสองตัวนะ
12 ตัว ตัวแรกน่าจะกัดแต่ตัวสองมันโผล่เลย เซนสะดุ้งอ่ะ ไม่ได้ลงรถ น้อง เซนสะดุ้ง เอา เข้าพอดี หลุดพอดี บึกเลยเซนสุดยอดคันนี้ โอ้โห ไอตัวแรกมันลงไงแต่ตัวมันโผล่ขึ้นมา
ซัดทะดีเลย
บึกเลย เซนสะดุ้งครับ G-Max วุบ ลอก G-Max กัปตัน โอ้โห กัดเหยื่อตัวนี้นะครับ แบ็คดิฟ ตัวเดียวเลยวันนี้ตี แบ็คดิฟไทยแลนด์ นี่นะครับ ปลาจิบด้วยเหยื่อปลั๊กแบ็คดิฟไทยแลนด์ มีไว้ไม่ผิดหวัง โอเค ชมแต้มต่อไปกัน โอ้โห
มองน้ำจนได้เลย
จะรอดได้ยังไงจิบอย่างเงี้ยโอ้ย
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหหลุด
หลุด
โอ้โหอ้าปากแม่งอมมิดเลยนะเมื่อกี้ โอ้โหถึงช็อกนะมั้งเนี่ยหลุดนะครับ โอ้โหมันโดดสะบัดเลย
หลุดแล้วครับ
ปลาที่นี่มันติดเชื้อปลากายว่ะ
บุด
โอ้เซ็งเลยแม่ง สปีดใส่หัวเลยเมื่อกี้ ยี่มันลง ช้าๆนะโอ้โหตีดัก ไม่มาก ดักไม่ถึง
แนวเดียวกัน เป๊ะ
ประมาณเมตรหนึ่งอ่ะ กัดเลยอ่ะ บอกแล้วจุดนี้ผมจะตีกัดให้ได้มันกัดเฮ้ย ตัวเมื่อกี้ป่าวะมันทำไมตื่นวะ เห็นไหม
ไม่น่าใช่ มันขึ้นห
แต่มันกัดฟองนะเมื่อกี้
ลายตัว
<laughs> สามารถตีกัดแล้วอะ มันไซส์เดียวกันนะ 2-3 โล โอเคครับวันนี้ก็ พอได้สนุกนะกับ ตีจิบด้วย เหยื่อปลั๊กแบ็คดิฟ ได้ 3-4 แต้มนะครับสำหรับแบ็คดิฟหลุดไปอีก ก็มี ก็พอได้สนุกนะครับ เวลาตีเนี่ยปลาแต่ละตัวนะครับบางน้าบางท่านถามมา ปลาแต่ละตัว เราดักยังไงนะโหบอกยากมากนะครับอยู่ที่ปลาแต่ละตัวเนี่ยลงเร็วลงช้าแค่ไหนนะครับเราดูเขาถีบแรงถ้าถีบน้ำแรงปุ๊บเราดักห่างเลยเป็นเมตรขึ้นไปเลย ถ้าเบาลงมาแล้วก็ดักอาจจะประมาณฟุตหนึ่ง เมตรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะแต่ละตัวเนี่ยบางตัวจิบเห็นปากปิ๊บแล้วค่อยลงเนี่ยแล้วก็ดักฟุตเดียว ตีอัดหน้ามาเลยอะไรเงี้ยนะครับผ่านปุ๊บกัดเลย ก็ถ้าหัวไป ถีบหางไปทางนี้ก็หัวไปทางนี้อะไรเงี้ยตรงข้ามกันก็ดักเอานะครับ ถ้าลมแรงๆปุ๊บถีบน้ำหางไหลบืดยาวๆเนี่ยเราดักเป็นวาอะไรยังได้เลยนะ2 เมตรอะไรเงี้ย ตัวเหยื่อปลั๊ก โอเคครับเดี๋ยว ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เดินทางตกปลากันต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ไปเก็บของ
กลับบ้านละ เผาปลากินดีกว่า